สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเรื่อง The Road Virus Heads North นักเขียนชื่อดังที่พยายามหนีจากภาพวาดที่กำลังจะฆ่าเขา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ชายนักเขียนสยองขวัญชื่อดัง เขามีชื่อว่าริชาร์ด ตอนนี้ริชาร์ดกำลังขับรถเพื่อที่จะไปงานเปิดตัวหนังสือเรื่องใหม่ของเขา เมื่อริชาร์ดเข้ามาในงาน เขาก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆ ที่มารอพบและขอลายเซ็นจากเขาเป็นจำนวนมาก แฟนคลับนั้นชื่นชมในผลงานของริชาร์ดมาก พอริชาร์ดแจกลายเซ็นเสร็จ นักข่าวคนหนึ่งก็ได้ถามว่าคุณเคยกลัวจนหัวหดบ้างไหมครับ ริชาร์ดยังไม่ทันจะตอบ อยู่ๆ ก็ได้มีแฟนคลับคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาเขา แล้วถอดเสื้อโชว์รอยสักกับชื่อของริชาร์ดที่สักไว้อยู่บนแผ่นหลังของเขา แล้วพยายามจะให้ริชาร์ดนั้นเซ็นที่หลังของเขาให้ได้ ก่อนที่จะถูกพวกการ์ดนั้นพาตัวออกไป หลังจากริชาร์ดอยู่ในงานได้สักพัก เขาก็ขอตัวกลับก่อน เพื่อที่จะไปพบหมอตามที่เขาได้นัดเอาไว้ พอมาถึงที่โรงพยาบาล หมอก็ได้ทำการตรวจภายในเขา หลังจากตรวจเสร็จ หมอได้รายงานว่ามีเซลล์ผิดปกติอยู่ในลำไส้ใหญ่ของริชาร์ด แล้วมันกำลังลามไปเรื่อยๆ หมอจึงนัดให้ริชาร์ดมาตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งในอาทิตย์หน้า พอฟังจบริชาร์ดก็ไม่สบายใจ แล้วถามหมอไปว่ามันคืออะไรกันแน่ หมอตอบว่าเขายังตอบไม่ได้ จนกว่าจะรู้แน่ชัด ริชาร์ดนั้นคิดว่าเขาอาจจะเป็นมะเร็ง หลังจากนั้นริชาร์ดก็ขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางกลับเขาก็ได้คิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง แล้วอ้อนวอนขอร้องต่อพระเจ้าว่าอย่าให้เขาเป็นอะไรเลย เขาขอตายต่อเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องการ แล้วริชาร์ดก็ขับรถไปเติมน้ำมัน เขาก็ได้เหลือบไปเห็นร้านขายของเก่า ริชาร์ดเกิดสนใจและได้แวะเข้าไปดูในร้านแห่งนั้น ในร้านนั้นก็มีของเก่ามากมาย ทั้งทีวีเก่าๆ จักรยาน หรือแม้กระทั่งหนังสือสยองขวัญที่เขาเป็นคนเขียนในสมัยหนุ่มๆ เขาดูของในร้านนั้นไปสักพัก แล้วก็ไปสะดุดตากับภาพวาดภาพหนึ่ง ภาพนั้นเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่กำลังขับรถไปที่ไหนสักแห่ง ชายในภาพวาดนั้นมันทั้งดูลึกลับและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ระหว่างที่ริชาร์ดกำลังจ้องมองมันอยู่นั้น เพื่อนของเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าจูดี้ก็ได้เข้ามาทักทายเขา ริชาร์ดถามว่าเธอรู้รายละเอียดเกี่ยวกับภาพวาดนี้บ้างไหม จูดี้ตอบว่านี่เป็นภาพต้นฉบับ คนวาดมีชื่อว่าบ๊อบบี้ เขาเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องรีบขายของพวกนี้ออกไปเร็วๆ บ้านนี้เป็นของพวกเขา ริชาร์ดบอกว่าคนในภาพวาดนี้มีลักษณะเหมือนมนุษย์กินคนเลย จูดี้บอกว่าบ๊อบบี้ก็มีลักษณะเหมือนคนในภาพวาด เขาใส่แต่เสื้อตัวเดียวซ้ำๆทุกวัน แต่จุดจบของเขาน่ะผอมเหลือแต่กระดูก ริชาร์ดเกิดสงสัย แล้วถามไปว่าจุดจบอะไร จูดี้ตอบว่าเขาฆ่าตัวตายในตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี เขาเป็นคนประเภทหัวรุนแรง เสพยาอยู่แต่ในบ้าน และมีอยู่วันหนึ่ง บ๊อบบี้ได้เอาภาพวาดของเขาทั้งหมดออกมาที่สนามหน้าบ้าน ยกเว้นภาพนี้เพียงภาพเดียว แล้วเขาก็เผามันทิ้ง ภาพวาดส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องเพศ ตำรวจได้พบขวดแก้วเล็กๆ ที่มีเศษโคเคนติดอยู่ในโรงเก็บรถ และที่นี่ก็เป็นที่ที่เขาเขียนภาพและผูกคอตาย ตอนแม่เขามาพบศพได้มีโน้ตสั้นๆ ติดอยู่บนเสื้อของเขา มันเขียนว่า ผมไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม พอฟังเรื่องราวของบ๊อบบี้จบ ริชาร์ดก็ตัดสินใจซื้อภาพวาดนั้น หลังจากจ่ายเงินเสร็จ ริชาร์ดก็ขับรถต่อไปที่บ้านของน้าสาว โดยมีภาพวาดนั้นวางไว้ด้านหลังรถ พอมาถึงบ้านของน้าสาว ทั้งคู่ได้ทักทายกันตามปกติ แล้วริชาร์ดก็โชว์ภาพวาดที่เขาเพิ่งซื้อมาให้น้าสาวดู เมื่อเธอเห็นภาพวาด น้าสาวนั้นบอกว่าเธอไม่ชอบมันเลย มันดูน่ากลัวระหว่างที่ริชาร์ดจะเอาภาพไปเก็บ เขาก็ได้สังเกตเห็นภาพวาดนั้นมันเริ่มเปลี่ยนไป ซึ่งอยู่ๆก็มีรอยสักโผล่ขึ้นมาที่แขนของชายในภาพวาด และท้องฟ้าในภาพนั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มสว่างขึ้น แต่ริชาร์ดก็ไม่ได้คิดอะไร จากนั้นทั้งคู่ก็มาทานอาหารกลางวันภายในบ้าน หลังทานอาหารเสร็จ ริชาร์ดก็มีท่าทีที่เหม่อลอย น้าสาวได้สังเกตเห็นจึงถามไปว่าเขาคิดอะไรอยู่หรอ ริชาร์ดจึงได้เล่าเรื่องที่เขาไปพบหมอมาแล้วหมอตรวจพบอะไรบางอย่างในตัวเขา น้าสาวฟังแล้วเธอก็รู้สึกเป็นห่วง แล้วให้กำลังใจริชาร์ดไปว่ามันคงไม่แย่นักหรอก ริชาร์ดบอกว่าน้ารู้ไหมคนที่วาดภาพนั้นน่ะ เขาได้ผูกคอตายไปแล้ว เขาได้ทิ้งโน้ตเอาไว้ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม น้าสาวบอกให้เขาหยุดพูด แล้วแนะนำให้เขาทำตัวยุ่งๆ จะได้ไม่ต้องคิดมาก หลังจากคุยจบ น้าสาวก็มาส่งริชาร์ดที่รถ ก่อนไปน้าสาวก็ให้กำลังใจกับริชาร์ดว่าเขาต้องไม่เป็นอะไร ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ แล้วแนะนำให้เอารูปน่ากลัวนั้นไปทุบและโยนทิ้งแม่น้ำไปซะ แล้วริชาร์ดก็ขับรถออกไป ภาพตัดมาที่ในร้านขายของเก่า ระหว่างที่จูดี้กำลังเก็บร้านอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีชายลึกลับเดินเข้ามาภายในร้าน จูดี้บอกว่าเธอเสียใจด้วยร้านปิดแล้ว ชายคนนั้นไม่สนใจ เขาเดินเข้ามาพร้อมมีดที่ถืออยู่ในมือ แล้วฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม ภาพตัดมาที่ริชาร์ด เขาได้ขับรถเพื่อที่จะไปหาเพื่อนสนิทที่เขาได้ฝากหมาของเขาให้เธอดูแล แต่ระหว่างขับรถนั้น เขาก็ได้หันไปมองที่ภาพวาดภาพนั้น แล้วมันก็เหมือนมีมนต์สะกดทำให้เขาต้องจ้องมองมันอย่างไม่ละสายตา จนไม่ทันได้มองทาง แล้วขับไปชนกรวยของเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำถนนอยู่ ริชาร์ดต้องขับรถเบี่ยงหลบไปข้างทาง เพื่อไม่ให้ชนคน หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมา ริชาร์ดเริ่มรู้สึกไม่ดีกับภาพวาดภาพนั้น เขาจึงตัดสินใจแวะข้างทาง แล้วหยิบภาพวาดภาพนั้นไปทิ้งที่แม่น้ำตามที่น้าสาวแนะนำ แต่เมื่อหยิบภาพวาดนั้นขึ้นมา เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าภาพนั้นมันได้เปลี่ยนไปอีกแล้ว คราวนี้ข้างหลังของภาพมันเป็นสถานที่ที่เขาแวะไปซื้อภาพนี้มา เหมือนกับว่าภาพนั้นมันได้ตามมาทางเส้นทางที่เขาได้เคยไปมา เมื่อเห็นดังนั้น ริชาร์ดรีบเอาภาพนั้นไปที่แม่น้ำ ริชาร์ดได้มองไปที่รูปภาพนั้น แล้วพูดว่าชักไม่แน่ใจแล้วว่าแกฆ่าตัวตาย และเขาก็โยนมันทิ้งลงไปในน้ำ แล้วรูปภาพนั้นก็ค่อยๆจมหายลงไปในน้ำ จากนั้นริชาร์ดก็ได้ขับรถเพื่อที่จะไปรับหมาที่เขาได้ฝากเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าซาลี่ดูแลไว้ ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นที่ไม่มีรูปภาพนั้นแล้ว พอขับรถมาถึงที่บ้านของเพื่อนสนิท จู่ๆหมาที่บ้านของเธอก็พากันเข้ามารุมเห่าที่รถของริชาร์ด แต่ก็ยังโชคดีที่ซาลี่มาช่วยไว้ได้ทัน แล้วเธอก็เรียกหมาเข้ากรงพร้อมกับขอโทษริชาร์ด ทั้งคู่ได้ทักทายกันตามปกติ แล้วเธอก็บอกริชาร์ดว่าหมาของเขานั้นอยู่ในบ้าน และระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้น ซาลี่ก็ได้สังเกตเห็นสภาพรถของริชาร์ดที่เพิ่งขับรถไปลุยโคลนมา เธอจึงคิดว่ามีคนมางัดรถของริชาร์ดเพื่อที่จะขโมยของ เมื่อเธอเดินมาดูรถ เธอก็ถามริชาร์ดไปว่ามีใครพยายามจะขโมยภาพเขียนของเขาไปหรือเปล่า เมื่อฟังจบริชาร์ดนั้นรู้สึกงงเป็นอย่างมาก พอเขาเดินมาดูที่รถ เขาก็ได้เห็นภาพวาดภาพนั้น มันได้กลับมาอยู่ที่หลังรถของเขา ซึ่งภาพวาดภาพนั้น ตอนนี้มันก็ได้เปลี่ยนไปอีกแล้ว เป็นภาพที่ชายคนนั้นได้ยืนคู่กับศพของผู้หญิงที่ถูกตัดคอ พอริชาร์ดเห็นภาพนั้น เขาก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นภาพของผู้หญิงที่ขายภาพนี้ให้แก่เขา ริชาร์ดนั้นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก และบอกกับซาลี่ว่าเขาทำลายมันและโยนมันทิ้งลงแม่น้ำไปแล้ว จากนั้นซาลี่ก็ได้พาริชาร์ดเข้ามาในบ้าน พอริชาร์ดได้สติ เขาก็เล่าให้ซาลี่ฟังว่าภาพวาดที่เขาเพิ่งซื้อมานั้น มันเปลี่ยนเองได้ มันกำลังตามเขามา ซาลี่คิดว่าริชาร์ดนั้นเมา ริชาร์ดบอกว่าเขาไม่ได้เมาและไม่ได้เสพยาด้วย เธอจึงถามถึงเรื่องที่เขาไปหาหมอมา ว่าหมอนั้นว่ายังไงบ้าง ริชาร์ดตอบว่าหมอพบอะไรบางอย่างในตัวเขา และตอนนี้เขากำลังจะสติแตกกับเรื่องภาพวาดนั้น พอฟังจบ ซาลี่ได้ให้กำลังใจว่าริชาร์ดเพียงแค่เหนื่อยเท่านั้น แล้วก็พาเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะบำบัดให้เขา เมื่อทั้งคู่เดินออกไปข้างนอกแล้ว ในทีวีก็ได้รายงานข่าวถึงเหตุฆาตกรรมสยองขวัญของจูดี้ พอมาถึงในห้อง ซาลี่ก็ให้ริชาร์ดนั้นนอนลงบนเตียง แล้วก็เอาหินมาวางที่ตัวของเขา เป็นการบำบัดเพื่อให้เขานั้นผ่อนคลายขึ้น จนริชาร์ดนั้นเผลอหลับไป แล้วเขาก็ฝันถึงภาพวาดนั้น ในความฝันนั้น ริชาร์ดได้นั่งดูภาพวาดภาพนั้น และเขาก็ทุบภาพวาดนั้นจนแตก แล้วก็ได้หยิบเศษกระจกพวกนั้นขึ้นมาถือไว้ในมือ จนมันบาดมือของเขา จนเลือดออกเต็มไปหมด แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หลังจากนั้นริชาร์ดก็มาที่รถเพื่อที่จะกลับบ้าน แต่เขาก็ไม่เห็นภาพวาดภาพนั้นแล้ว ริชาร์ดจึงถามไปว่าภาพวาดนั้นมันอยู่ไหน ซาลี่ตอบว่าเธอได้เอามันไปทิ้งที่ถังขยะแล้ว ริชาร์ดฟังอย่างนั้นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะกลัวว่าภาพนั้นมันอาจจะมาทำร้ายเธอ จึงให้เงินเธอไปพักโรงแรมเพื่อความสบายใจของเขา แล้วริชาร์ดก็ขึ้นรถ ซาลี่บอกว่ากลับบ้านให้ถูกละ ริชาร์ดบอกว่าบางทีเขาอาจจะเอาชนะไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวเขา แล้วก็ทำให้ทุกคนแปลกใจ ระหว่างที่ริชาร์ดกำลังจะปิดประตู ซาลี่ก็ได้เอามือมาจับประตูรถไว้ แล้วมองหน้าเขาด้วยความเป็นห่วง เหมือนกับว่าสองคนนี้จะแอบมีใจให้กันนะครับเนี่ย แล้วริชาร์ดก็ขับรถออกไป พอมาถึงบ้านนั้นริชาร์ดก็ได้เข้าไปอาบน้ำระหว่างอาบน้ำเขาก็เหมือนตกอยู่ในภวังค์ว่าเขาได้ไปเจอกับรถในภาพวาดนั้นริชาร์ดบอกว่าเขาทิ้งภาพนั้นไปแล้วแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาเขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในรถคันนั้นก็ได้พบกับชายที่ทางหน้าตาและการแต่งตัวเหมือนกับคนในภาพวาดนั้นริชาร์ดบอกว่าเขารู้ว่ามันคืออะไรมันคือเชื้อโรคที่กำลังโตในตัวเขาและถ้าเขาตายมันก็ต้องตายไปด้วยเราต้องพึ่งกันและกันเพื่อมีชีวิตแต่มันกลับบอกว่ามันไม่ใช่เชื้อโรคของเขามันคือสิ่งที่เขาไม่รู้จักริชาร์ดนั้นพยายามจะเปิดประตูหนีแต่เขาก็เปิดมันไม่ออกเมื่อหันมาดูอีกทีชายคนนั้นมันก็ได้หายไปแล้วเขานิ่งอยู่สักพักแล้วมันก็โผล่มาจากข้างหลังพร้อมเอามีดจี้คอเขาจนเขาตกใจและหลุดจากภวังค์นั้นมาได้หลังจากอาบน้ำเสร็จริชาร์ดก็ได้มานั่งดูข่าวในทีวีและเขาก็ได้เห็นข่าวของจูดี้ที่ถูกฆ่าริชาร์ดนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็หันไปเห็นกับภาพวาดภาพนั้นตอนนี้มันได้มาแขวนอยู่ที่ผนังบ้านของเขาแล้วและตอนนี้ชายในภาพวาดนั้นมันก็ได้เดินทางผ่านแถวบ้านของน้าสาวของเขาด้วยความที่เป็นห่วงน้าสาวริชาร์ดรีบโทรไปหาเธอทันทีแต่ก็ไม่มีใครมารับสายโดยเธอได้ทิ้งข้อความไว้ว่าตอนนี้เธอได้ไปดูหนังข้างนอกบ้านระหว่างนั้นก็ได้มีรถปริศนาขับมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของน้าสาวพอดีแล้วรถคันนั้นมันก็ค่อยๆผ่านหน้าบ้านของเธอไปริชาร์ดนั้นร้อนใจเป็นอย่างมากแล้วได้ฝากข้อความไว้ว่าให้น้าสาวโทรกลับหาเขาด่วนเมื่อเห็นข้อความนี้และเขาก็หยิบภาพวาดมาทำลายโดยใช้ไฟเผามันให้สิ้นซากภาพนั้นค่อยๆถูกไฟเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่านหลังจากนั้นสักพักน้าสาวของเขาก็ได้โทรกลับมาเมื่อริชาร์ดรับโทรศัพท์น้าสาวรีบถามทันทีว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าด้วยความเป็นห่วงริชาร์ดตอบว่าเขาดีขึ้นแล้วแต่น้าสาวก็รู้ว่าริชาร์ดนั้นโกหกเพราะเสียงของเขานั้นสั่นมากแล้วถามต่อว่าเป็นเพราะไอ้ภาพวาดบ้านั่นใช่ไหมริชาร์ดตอบว่าใช่มันเป็นปีศาจและเขาได้เผามันทิ้งไปแล้วน้าสาวจึงรู้ว่าที่ริชาร์ดนั้นโทรมาเพราะเป็นห่วงเธอเพราะเขาเอาภาพวาดนั้นมาให้เธอดูริชาร์ดคิดว่าไฟน่าจะฆ่าพวกปีศาจได้แล้วน้าสาวก็บอกให้เขาไปนอนเพราะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันใหม่หลังวางสายริชาร์ดก็ยังไม่นอนเพราะเขาคิดว่าผู้ชายในภาพวาดนั้นต้องกำลังขับรถเดินทางมาหาเขาที่บ้านแน่แล้วริชาร์ดก็ได้ยินเสียงรถกับไฟที่สาดส่องมาที่บ้านของเขาพร้อมกับหมาที่เขาเลี้ยงไว้มันก็เห่าไม่ยอมหยุดริชาร์ดรีบขึ้นไปบนบ้านแล้วมองไปที่หน้าต่างนอกบ้านเขาก็ได้เห็นรถปริศนาคันหนึ่งได้ขับเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเขาพอเขาหันหลังกลับไปก็ได้เห็นภาพวาดนั้นมันได้กลับมาอีกแล้วโดยคราวนี้รูปในภาพวาดนั้นมันเป็นรูปที่รถคันนั้นได้มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา พร้อมกับชายคนหนึ่งที่กำลังยืนถือมีดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา ระหว่างที่ริชาร์ดกำลังตกใจอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงประตูค่อยๆเปิดออก พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินเข้ามาในบ้าน เมื่อเขามองลงไปข้างล่าง ก็ได้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ภายในบ้านของเขา แล้วหมาที่เขาเลี้ยงไว้นั้น มันก็ได้เห่าแล้ววิ่งลงไปข้างล่าง และเขาก็ได้ยินเสียงหมาที่กำลังเห่าต่อสู้กับชายคนนั้น ค่อยๆเงียบไป ริชาร์ดรู้สึกหวาดกลัว แล้วก็หยิบภาพวาดภาพนั้นโยนลงไปข้างล่าง พร้อมบอกให้มันเอาภาพวาดนั้นคืนไป ชายคนนั้นไม่สนใจ มันค่อยๆเช็ดเลือดที่ติดอยู่ที่มีดกับเสื้อ แล้วค่อยๆเดินขึ้นมาข้างบน เมื่อริชาร์ดเห็นอย่างนั้น เขาก็รีบวิ่งหนีเข้าไปแอบในห้องแล้วล็อกประตูทันที แต่มันก็สามารถเปิดประตูนั้นเข้ามาได้ เขาจึงรีบหนีลงไปข้างล่าง พร้อมตะโกนไล่ให้มันไปให้พ้น อย่ามายุ่งกับเขา ด้วยความที่ไม่ระวัง ริชาร์ดก็ได้เตะเข้ากับหนังสือที่วางไว้ แล้วตกบันไดลงไปข้างล่าง จนสลบไป พอเขาได้สติ เขาก็ได้สังเกตเห็นรูปในภาพวาดนั้น มันได้เปลี่ยนไปอีกแล้ว เบาะข้างๆคนขับนั้นได้มีเลือดติดอยู่ พอมองออกไปนอกบ้าน เขาก็ได้เห็นว่ามันกำลังยืนรอเขาอยู่ แล้วชี้มีดไปที่รถคันนั้น ริชาร์ดบอกว่าสงสัยเขาจะต้องออกไปข้างนอกซะแล้ว และเขาก็ค่อยๆยืนขึ้น แล้วหนังก็จบลง ก็จบกันไปแล้วนะครับ สรุปก็คือริชาร์ดนั้นได้ซื้อภาพวาดมา แต่มันกลับมีปีศาจในภาพวาดนั้นตามมาด้วย เพื่อที่จะฆ่าเขา และในตอนจบเขาอาจจะเลือกที่จะต่อสู้กับปีศาจตนนั้น หรือยอมรับความตายก็ได้ ส่วนอีกแง่หนึ่งที่แอดคิดไว้นะครับ บางทีหลังจากที่เขาได้ฟังผลการวินิจฉัยจากหมอที่บอกว่าเขานั้นอาจจะเป็นโรคมะเร็ง มันอาจจะทำให้จิตใจเขาสับสน แล้วภาพวาดนั้นก็อาจจะเปรียบเสมือนโรคมะเร็งที่กำลังจะฆ่าเขา ด้วยความที่เป็นนักเขียน ซึ่งมีจินตนาการสูง ทุกอย่างที่เขาเห็นเกี่ยวกับภาพวาดนั้น อาจจะเป็นเพียงจินตนาการที่เขาได้คิดมันขึ้นมาเองในหัว เพราะเกิดจากความเครียดเรื่องที่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเสียงแอดเปลี่ยนเปลี่ยนไป ตอนนี้แอดไม่สบายเป็นหวัดครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ